เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะคุณครูทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววรพันธ์แสงตามีออมสินค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรนันท์สมใจเราขวัญค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะออมเพราะกิจกรรมของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มสุดๆไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และในปีนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็จัดงานภายใต้ในธีม Under the Sea
Under the Sea แล้ว Under the Sea ของพี่ออมเนี่ยหมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็คือโลกใต้ท้องทะเลที่มีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายค่ะ และมีภูมิประเทศที่ซับซ้อนนั่นเองค่ะ
ดูจากเวทีที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็บริเวณรอบๆงานเนี่ยเพื่อนๆคงจะพอกันออกเดากันออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ ทุกคนพบกับขบวนพาเหรดในทีม Under the Sea
Under the Sea
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพร้อมกับธีม Under the Sea
และใช่แล้วค่ะนำทีมโดยคุณครูคณะกลุ่ม สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
บอกเลยนะคะว่าเนี่ยครูแต่ละคนเนี่ยจัดเต็มกันมาก
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ยมีหมูเด้งด้วย
จำที่ปรึกษากันได้ไหมคะทุกคน
มองหาที่ปรึกษาตัวเองเจอหรือเปล่าคะเนี่ย เหมือนมีชาละวันด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ เขาเป็นนินจาเต่า
และตามมาติดๆนะคะก็คือคณะกรรมการผู้ตัดสินการประกวดการประดิษฐ์ชุดการแต่งกายในธีมสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลในวันนี้นะคะ และกรรมการท่านแรกของเรานะคะ นั่นก็คือคุณครูนันทพรแก้วหานค่ะ และคุณครูมาริกากิจนุกรค่ะ และคุณครูพีพีแสงกุลค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กรรมการของเราหน่อยค่ะ
และกรรมการอีกสองท่านนะคะ คุณครูวิภาพันธ์ศรีประจันกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และคุณครูณัฐวุฒิมาทากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คุณครูรามินปัญญาพัฒน์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ
มีคณะกรรมการแล้วเนี่ย ต้องมีผู้เข้าประกวดนะคะทุกคน ขอเชิญทุกคนนะคะพบกับผู้เข้าประกวดการประดิษฐ์ชุดการแต่งกายในธีมสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลค่ะ
โอ้โห แต่ละคนนี่คะจัดเต็มกันมาก ชุดสวยมากๆเลยค่ะ
ละสายตาไม่ได้เลยนะคะทุกคน และตามมาติดๆกับผู้ชนะการประกวดสายซอง นอกจากจะร้องเพลงกันเพราะแล้วเนี่ย ยังแต่งตัวมาสวยงามน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห อย่างนี้เราก็ได้ฟังเสียงหวานๆของพี่ๆแต่ละคนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีนักแสดงจากทีมละครวันวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับชมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ บอกได้เลยว่าวันนี้ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้และได้เห็นความสามารถของเพื่อนๆกันอย่างเต็มที่นะคะ
และบอกเลยนะคะว่าขบวนพาเหรดของเราเนี่ยมันเป็นแค่ออเดิร์ฟค่ะทุกคนมันยังไม่ถึงตัวต้นของสาร
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าทุกคนได้ชมแล้วเนี่ย จะไม่ละสายตาออกไปแน่นอนค่ะ
เพราะว่าของจริงนะคะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
ตรงไหนคะ
บนเวทีแห่งนี้นั่นเองค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ โรงเรียนพูลเจริญวิทยาคมของเราก็พร้อมแล้วที่จะพาทุกคนนะคะ ไปลงเรือดำน้ำเพื่อไปหาระบบนิเวศภายใต้ท้องทะเลกันค่ะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาส่งต่อความสนุกแล้วค่ะทุกคน ขอเชิญพบกับพิธีกรหลักของเราในวันนี้ น้องโบและน้องฟ้าค่ะ
และพวกเราสองคนนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
ท่านผู้โดยสารคะ กัปตันและลูกเรือทุกคนขอต้อนรับทุกท่าน สู่การเดินทางใต้ท้องทะเลลึก กับเรือดำน้ำที่มีชื่อว่าภูเจริญวิทยาคม เที่ยวเรือดำน้ำหมายเลข PW 18082568 ซึ่งจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกใต้ท้องทะเล ในโอกาสวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีนี้ค่ะ
กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยที่อยู่บริเวณบล็อกหน้าของท่าน ตรวจสอบหน้ากากดำน้ำและตีนกบให้พร้อม เพื่อความปลอดภัยของท่านและเพื่อนร่วมเรือ โปรดอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ทดลองไว้ในพื้นที่ที่เราจัดเตรียมไว้ และกรุณางดให้อาหารสัตว์ทะเลระหว่างการเดินทางค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธิดาวันภาคภูมิโบค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุภาพรมีป้องฟ้าค่ะ
ตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนภูเจริญวิทยาคมของเราเนี่ย ได้มีการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้น
และในวันนี้ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมในพิธีเปิดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ
ขอเชิญนางสุภาพรรักน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียน ถวายมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะแด่พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 รับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานค่ะ
และขอเชิญหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวประภาพรดอกไม้ กล่าวรายงานการจัดงานในวันนี้ค่ะ
Test กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางสาวประภาพรดอกไม้ ในนามของคณะกรรมการการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา 2568 รู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ เนื่องด้วยวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ด้วยพระราชกรณียกิจที่สำคัญในการทำนายสุริยุปราคาอย่างถูกต้องเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 ณ ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และยังทรงสนับสนุนการศึกษาวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวางในสมัยนั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา 2568 ขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 สิงหาคม 2568 เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่มีต่อการดำรงชีวิต การพัฒนาประเทศ การจัดกิจกรรมมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสดุดีในพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย 2. เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้น 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม ความสามารถตามความถนัด ความสนใจ ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน และสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคต การจัดกิจกรรมครั้งนี้อยู่ในภายใต้หัวข้อ Under the Sea ซึ่งประกอบด้วยการจัดนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ วาดภาพระบายสี Science Skill Spelling Bee Science Song จรวดขวดน้ำ พิธีกรน้อย การจัดตู้ปลา การ์ตูนคอมิก การสร้างแอนิเมชัน ROV e-sport การประดิษฐ์ชุดสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล และกิจกรรมเชิงปฏิบัติการต่างๆ ที่ส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งหมด 15 รายการ การจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากครูในกลุ่มสาระ และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เป็นอย่างดี จึงขอขอบพระคุณมาณที่นี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของโรงเรียนพูลเจริญวิทยาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกวาระหนึ่ง จากคำกล่าวรายงานของหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ทำให้ทราบว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น มีการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างมากมาย ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่นักเรียนนั้นมีส่วนร่วม แสดงออกถึงความสามารถที่ได้เรียนมา ขอชื่นชมนักเรียนทุกคน ซึ่งนักเรียนทุกคนก็จะรู้ว่าวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเราเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในการที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์จัดกิจกรรมขึ้น ก็เป็นการปลูกฝังบ่มเพาะให้ลูกๆทุกคนนั้น ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างมีความสุข แล้วก็ให้มีความสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้มันมากขึ้น ชื่นชมคุณครู ชื่นชมนักเรียนที่ได้รับรางวัล ร่วมกิจกรรมต่างๆ การจัดกิจกรรมในวันนี้ให้สำเร็จลงไปได้นั้น จะต้องได้รับความร่วมมือจากคุณครูทุกคนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ได้รับความร่วมมือจากนักเรียน รวมถึงคุณครูในกลุ่มสาระอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ และขออวยพรให้การจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในวันนี้นั้นดำเนินไปด้วยความราบรื่น เรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นมีความสุขในกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดงานกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ภายใต้ Under the Sea ณ บัดนี้ค่ะ